สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ที่คุณส่งเข้ามาแล้วผมติดค้างไว้นะสำหรับคนนี้ก็คือเป็น deck โร้ก นะครับ จัด deck โร้ก นี้ให้หน่อยครับพี่นะ ก็จัดเลยแล้วกันนะครับก๊อปปี้มา ดูซิเป็น deck โร้ก อะไรนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็เขาส่งมาผมก็ขอดัดแปลงนิดหน่อยนะ เอา การ์ดที่ค้นหาการ์ด combo ออกนะใส่เป็นพวกผู้นำพาความเสื่อมทรามเข้าไปแทนนะ เพื่อต้นเกมมันจะได้มีอะไรเล่นนะครับ เท่าที่ดูต้นเกมนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยนะครับ นอกจากการ์ดเวทมนต์จั่ว แล้วก็เรือของเล่นเท่านั้นเอง เพิ่มมาอีกหน่อยดีกว่า คือผู้นำความเสื่อมทรามที่เมื่อขึ้นจากมือสุ่มเรียก minion ค่าได้สอง สองตัวนะครับ ก็ combo คู่ได้กับก้าวพริบตา แล้วก็ ใยลวงหลอกนะ เป็น Super Temple ในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าขึ้นมือนะ หลังจากนั้นค่อยไปเป็นตาม step ของ deck โร้กโจรสลัดนั่นก็คือการใช้พื้นที่ค่าไรสามสคริสตัลนะเปลี่ยน minion ใน turn นี้ที่เราเล่นนะครับ ให้กลายเป็น ห้าห้า นะ combo ได้ดีกับโจรสลัดเลหลังที่เมื่อ combo แล้วจะเรียกร่างก๊อปปี้ของ minion ตัวนี้ออกมามีจู่โจมด้วยนะโอเค ไปลุยกันเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at The Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop มาครับ เจอกับ Hunter
เพื่อชนเผ่าข้าจะยิงเจ้าให้กระจุย
ไม่เอาสักอันอะ ช้าอยากได้แบบมือแบบ ดุดันหน่อย เออสะคริสตัลขึ้นมือว่ะ ดีมากขุดสมบัติหน่อยสิ มาแล้วผู้นำพาแจ๋วเลยนะครับ ความเสื่อมทราม จั่ว minion หนึ่งใบ ถ้าเป็นปราสาทจั่วเวทมนต์ด้วย เอาไปก่อนเลย
จงตื่น
ผู้นำพาความเสื่อมทราม แล้วก็เอาขึ้นมือ
เสร็จแล้ว
โหดโหดไป ปอดโถ turn หนึ่งไอ้ turn สองครับ อย่างโหด <laughs> เจ็บแล้วครับสิบเอ็ดแต้ม อ๋อฮะ
เรียบร้อย
จั่วไปเถอะ
หาแล้ว
โอ้ยยา
คนโชทั้งหลาย
ตีตีตีไปเลย แป๊บเดียวเหลือสิบเก้าแล้วนะครับ โอ้โถยั่วยุว่ะ ไม่เป็นปัญหายั่วยุ ยั่วยุเหรอ ห้าห้ามาตีเข้าหน้าว่ะโอเค ตี เหรอ อาวุธนี้นะครับเมื่อโจมตีจะเสกโจรสลัดหนึ่งหนึ่งมาโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับก็ตะกี้ได้ทั้งสองอย่างตีเข้าหน้าก็ได้ตีเข้าอันนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาไปดี จั่วดีกว่ามั้ง หรือว่า damage สาม
เจ็บดีตาข้าบ้าง ปล้นสมบัติมา กระเด็น
ไม่อืม
กระเด็น กระเด็น
เข้าหน้านู่นไป เออ จบ turn สิครับเหลือสี่ <laughs> เรียบร้อยอ่ะโจมตีรุนแรงเหลือเกิน ปรับจั่วขึ้นมา เจอเด็กมังกรซะด้วยเอาแล้วต้องฆ่าให้ตายให้ไวนะครับไม่งั้น
เริ่มการผ่า
หมอผ่าตัด ประจำเรือ เฮ้อ จั่ว
จงตื่น แฝดแห่งเงา
จบเทิร์นลงมาก่อนฆ่าตัวนี้ก่อน ไล่สองมาหรือเปล่า มอบมงกุฎอะไรนั่น ว่าแล้ว อือหือ ฆ่าแมงนี่ดีก้า
ตกสู่ฝันร้าย
แล้วมันก็จะเอาตัวนี้ตีตัวนี้นะครับเซ็งเลย ลงมังกรมาอีกหนึ่งตัว ตายไปตัวนั้นไม่เป็นไรครับเราใบขึ้นมือไม่ขึ้นไง โหมือไม่ดีนะผมบอกเลย มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทุกสุดยอดนะ
เอาละไป ขอบอร์ดครับ บอร์ดเรานำแล้วโอ้โหกว่าจะนำ ฮิวเออเหอ ผ่าน อุ้ยดีอาวุธมาครับ ตายไปซะ จิ้มเข้าหน้า จิ้มเข้าหน้า จบเทิร์นเอาแล้ว ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวลงนี่เลยดีกว่า เฮเซนต่อยตี
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรายึดถือ เจ็บดีตาข้าบ้าง
อืม ตายไป อืม ตี เอาวะ โดนทำลายบอร์ดเปล่า จั่วครับ แล้วก็เวทยิงบอร์ด แสบแสบแสบ ผมว่า นั่นไง
เริ่มการก่อตั้งได้
ว่าแล้วมันต้องแสบแสบแสบ อดจั่วเลยชิบหากู ลงเลยไหม
ลมทะเลช่วยให้จิตใจสงบ
ตี ไม่น่าเลยลืมไป ต้องลงตัวนี้ก่อน อืม สับเข้าเด็กไปเหลือ สิบหก มาแล้วสะนะครับ
นี่สิสมบัติของจริง
ปล้นสมบัติมา
หมดครับ หมดมือ เด็กนี้ก็อย่างนี้ครับ ถ้าเขาเคลียร์ได้เลยได้ แล้วมันก็สู้ไม่ค่อยได้นะครับ มันต้องอย่างนี้แหละ ถูถูไป คอมโบเขาจะติดแล้วนะ ฮิว โอ้โห
ของข้าคนเดียว
ตีลงอย่างเดียว
กระเด็น
มุ่งไปด้วยปีกของข้า
ทุกสิ่งจะถูกหล่อเลี้ยงเมื่อวัฏจักรเริ่มใหม่
แต่เขายังไม่มีคอมโบนี่ ตายเลยปะเนี่ย ยังไม่มีไอ้
ให้ชั่ว
มีเหรอซาริมี่
ข้าจะต่อเวลาให้
เรียบร้อยครับ ไปคุยกับลากมะม่วงได้ ตายจ้ะ <laughs> เอ้ยเรียบร้อย เข้ามาเลยเพื่อนอืมถูกต้อง เก่งเหลือเกินเด็กนี้ เอาออกไปอืมมันก็ดีอยู่เนี่ยสองใบเนี้ยแล้วก็มาด้วยอันธพาลกระบะทรายด้วย จบ turn มาก่อนเลย ดูนกนะครับจั่ว minion ขึ้นมือแล้วก็ buff มันสองหนึ่ง ค้นพบ minion ขึ้นมือ ไม่ต้องพูดมากครับ turn สองเราผมคอยเลยแล้วกันครับสะคริสตัลไปเลย ผ่าน เออไม่สนแล้ว นี่เลยสะคริสตัลนะครับผมยอมเสียเตรียมพร้อมมาเลยฟรีๆเพื่อจะกดดันครับเรียกห้าห้ามา ใน turn นี้เลย Let's go ต้องเจอห้าห้า ยอก ทุย แม่งเอ้ย
กระเด็น
เซ็งว่ะ ภูเขาไฟเบกกิ้งโซดายิงสิบนะครับแล้วก็ฮิวสิบ
ฝันร้าย จะไม่มีวันผู้ลืมเลือน
ผ่านไป
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
จะดีตาข้าบ้าง กระเด็น
รู้เรื่อง ตีหน้าไปจบ turn กดดันขั้นสุดครับบอกเลย แล้วบนมือเป็นก้าวพริบตา จั่ว minion จั่วไป ผ่าน อือหือ
ปล้นสมบัติมา
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัดสมบัติน่าสมเพช
สงครามกลวย
ตีไหม
กระเด็น
ตีเลย จบ turn ถ้าเขาเคลียร์บอร์ดได้เราก็อือหือพังเหมือนกันนะบอกเลย เออยัง ตายไป เหลือหนึ่งตัว จั่วการ์ดหน่อยสิ
นี่สิสมบัติของจริง
จั่วมา เดี๋ยวนะ แปด สิบแปดพอดีโอเค
นี่สิสมบัติของจริง
ลมทะเลช่วยให้จิตใจสงบ
สมบัติน่าสมเพช สมบัติน่าสมเพช
แปดพอดี ตายไปซะ เออพอดีเป๊ะเอองี้สู้ได้หน่อย ปรับประเบก็จบลงไปแล้วนะผมสามตานะครับกับเด็กที่คุณส่งเข้ามานะเป็นโร้กโจรสลัดนะครับก็ใครจะเอาไปดัดแปลงเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะอันนี้ผมใส่อันนี้มาด้วยนะครับผู้นำพาเนี่ยเอามาใช้ combo กับพวกการ์ดเด้งขึ้นมือได้นะในช่วงต้นเกมนะครับที่เหลือก็เหมือนเด้งที่เขาส่งเข้ามาเลยนะครับขาดแต่ว่าผมเอามาลินออกนะแล้วก็ใบจั่วสามใบทำลาย minion หนึ่งตัวเออใบนั้นควรจะใส่นะไม่ควรจะเอาออกนะผมว่าออกทำไมไม่รู้เนี่ยอันนั้นดีอยู่นะครับจั่วสามใบนะอาจจะต้องใส่ใบหนึ่งแล้วเอาไอ้โจรสลัดจอมโหดนี่ออกไป นะเอาล่ะสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ